สำนักข่าวรอยเตอร์สเปิดเผยว่าโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าได้ต่อสายหารือกับนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาแล้ว ทั้งสองคนกำลังไปได้ดี และโดยส่วนตัวทรัมป์ก็เชื่อว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยครับ ในวันเดียวกันนี้ทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสื่อของอังกฤษโดยกล่าวว่าสามารถที่จะระงับความขัดแย้งได้หนึ่งเรื่อง แต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเปิดเผยผ่าน Facebook ครับว่าได้ต่อสายหารือกับทรัมป์เมื่อคืนนี้ โดยได้ขอบคุณผู้นำสหรัฐสำหรับบทบาทที่ผ่านมา ซึ่งนำไปสู่การหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทย รวมไปถึงการบรรลุถ้อยแถลงร่วมที่จะนำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศ ฮุนมาเน็ตย้ำว่ากัมพูชายึดมั่นตามเป้าประสงค์ของถ้อยแถลงร่วม และหวังว่ากัมพูชาและไทยจะยังคงทำงานร่วมกันต่อไป ตามหลักการและกลไกทวิภาคีที่ได้ตกลงกันไว้นะครับ และนอกจากนี้ก็ระบุด้วยว่าผู้นำสหรัฐย้ำจุดยืนชัดเจนว่าต้องการเห็นสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างไทยและกัมพูชา โดยทรัมป์จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดการปะทะทางทหารขึ้นอีก ฮุนมาเน็ตทิ้งท้ายย้ำว่ากัมพูชายืนหยัดในการแก้ไขปัญหาชายแดนโดยสันติวิธี เพื่อที่จะยุติความขัดแย้งระหว่างสองประเทศครับ
ด้านอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเปิดเผยเช่นกันค่ะว่าได้ต่อสายพูดคุยกับผู้นำสหรัฐแล้วโดยยืนยันกับทรัมป์ว่าไทยและกัมพูชาพร้อมที่จะใช้การเจรจาและความพยายามทางการทูตเพื่อแก้ปัญหาชายแดนต่อไป และย้ำว่าทั้งสองประเทศได้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนแล้วตามแนวทางที่ตกลงกันไว้ในถ้อยแถลงร่วมซึ่งลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ อันวายินดีกับบทบาทที่แข็งขันของทรัมป์ซึ่งได้ติดต่อกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและไทยแล้วเพื่อให้มั่นใจว่าความขัดแย้งใดๆจะได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและเพื่อความมั่นคงและความปรองดองในภูมิภาค อันวาต่อสายพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียระบุว่ามาเลเซียพร้อมที่จะจัดการเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาหลังจากทั้งสองฝ่ายติดต่อไปยังมาเลเซียแจ้งความต้องการให้จัดการเจรจาในกรุงกัวลาลัมเปอร์โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ส่วนจีนเองก็ออกมาเคลื่อนไหวและโดยเช่นกันค่ะโดยแสดงความหวังว่าทั้งไทยและกัมพูชาจะยับยั้งชั่งใจและยึดมั่นในการหารืออย่างเป็นมิตรรวมทั้งใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์เพื่อหาทางออกโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้จีนยังสนับสนุนให้ทั้งสองฝ่ายหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์ทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยจีนจะยังคงมีบทบาทอย่างสร้างสรรค์ในการช่วยลดความตึงเครียดตามแนวทางของตนเองต่อไป